ครับวันนี้นะครับที่หัวหน้าฝ่ายเทศกิจเขตพระนครนะครับ ได้มาเดินตรวจตานะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ที่น้องใช้เป็นประจำเนี่ยโดยเฉพาะหน้าสถาน ที่น้องเรียนอยู่นะครับคือสตรีวิทย์เนี่ยอยากสอบถามน้องๆว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อะไรที่เป็นอุปสรรคก่อนที่ผ่านมานะครับ อยากให้น้องๆเล่าให้ฟังหน่อยครับ ครับ
ก็ตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะคือคนเร่ร่อนเขาแบบมาอยู่แถวนี้แล้วมันค่อนข้างอันตรายต่อเด็กสตรีวิทย์
ครับ ครับ
เพราะว่า เป็นผู้หญิงหมดเลย
ครับ
แล้วเวลามันจะเดินไปขึ้นรถเมล์ตรงนู้นอ่ะ
ครับ
มันก็เปลี่ยวๆอันตราย
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็น้อยลงเยอะมาก
ครับ แล้วอยากให้อ่าการดูแลความปลอดภัยแบบเนี้ยต่อเนื่องอะไรยังไงครับเลย
ๆอยากให้มาดูแล
ครับ
เรื่อยๆเลย
ได้ครับผม น้องมีอะไรพูดได้เลยครับ
ก็เหมือนหนูเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ตอนเสาร์อาทิตย์หนูมาเที่ยวคนเดียวเงี้ยค่ะ เวลาเดินแถวนู้นก็คือคนเร่ร่อนเยอะมาก ก็แบบรู้สึกกลัวนิดนึงเพราะว่าเราโต